เสาร์อาทิตย์วันนี้เป็นงานแล้ววันนี้ก็ติดเวรด้วย พี่ไม่ค่อยได้ไปเขาว่ามันเย็นอ่ะ ว่าไม่อยากไปเพราะพอไปแล้วได้แต่แชมป์ เฮ้ยปากดีที่ผายเลย นาทีเดียว
สี่
เหรอ เก่งใจแก เวลา แกแกอยู่ไม่ค่อยยากนะแกไม่อยู่
สนามใหญ่ เล่นบอลเก้าคน
น้อยกว่าสามสิบนาที ดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมไปดูนะ
ครับผมเจอกันเจอกันเฮ้ย
เดี๋ยวอ้อนไม่มา
ไม่ได้นี่ว่าอัปเดตนี่ ทีมเจ้าของไว้ว่าลืมไปว่าพี่อัพอยู่ วันจะสี่เท่าสี่เท่าเขามีสี่เท่าพี่มานะสี่เท่ามีแล้วนะ
เก้าสี่เก้า
ล็อกวันแล้ววันวันที่เท่าไหร่วะล็อกแล้วล็อกแล้ว
ยี่สิบเก้า
วันที่เก้า
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเก้า
ยี่สิบหกเราไปนู่นยี่สิบหกพี่ยามไหวไหวเปล่าไปไหม ไปด้วยกันไหม ทำบุญเหรอ เออแต่งานแดดอะมันงานแดดแน่ๆละ
งานแดด
จะแดดนี้จะกระฝนก็ไม่รู้นะ ฝนน่าจะเข้า
ทั้งแดดทั้งแดดทั้งฝนทั้ง
แดดแดดพี่มาดิพี่ยิ้มเฮ้ยแก้ว พายุออกแล้วแดดแน่นอนเนี่ยอยากอยากชวนกันไปเล่นทั้งหมดแหละผมอยากให้ไปแต่
อยาก
มันเป็น
ไป
ไปด้วย
งานบุญมันเป็นงานบุญ
ไป ไปไปไปเล่นกันไปเล่นกัน
แต่จริงๆอย่างเงี้ยน่าไป
อยากไปอยู่แล้ว
พอไว้นะถ้าพูดถึงนะว่าต้องช่วยกัน
ไปช่วยเขา
เล่นกันสนุกสนานเลยเรา
ช่วยเขา เขาทำบุญ
บอกอยู่บอกที่ที่ร้านที่อะไร ยังชวนเฮีย เฮียบอยไปเลยบอกเฮียบอยไปไหมไปเล่นด้วยกัน
เอาตังค์ให้เขาเนาะ
เออไปทำบุญไงเราไปทำบุญ
ช่วยเขา ใช่
ถือว่าเราไปทำบุญ
เอาเล่นเรียวไปต่อไหนตกลง เราจะพัดจันทร์เกษม
พี่ผมขอตัวก่อน
โอเคขอบคุณยาก
หลงบอกว่าจะมาเสาร์หน้าคอยดูนะ
ได้หลงหลงเออแม่งหายไปหลายเสาเหลือเกิน
เออ บอกเสาร์หน้าวะ
มาเสาร์หน้ากูก็ไม่อยู่ไม่
โทรหาที่ไรผมยังไม่ค่อยดีนะพี่
ตอบกรุงเทพเลย
บอกเอออันเกือบดีแล้วใช่ไหมเออโทรไปก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันเออเดี๋ยวดูเดี๋ยวเสาร์หน้าว่า
มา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 ออกกำลังกายมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
เออ
ยิงก็ยิงไปเถอะ ซีเรียสอะไรพี่วิ่งไม่ทัน
วันนี้ก็วิ่งไม่ทันอยู่แล้ว นี่ยังดีมีไว้เก่งโนดิกรอดอมา
เฮ้ยทุกวันนี้เราดอก็ไม่กลัวแล้วล่ะ เมื่อก่อนยังเฮ้ยมันเด็กวัยรุ่นเนาะไอ้ห่าเราอายุเฮ้ยแต่ก็เฮ้ยพอเล่นไปเล่น
ไอ้ที่ไอ้ที่เราไปเตะอยู่สนามนั่นน่ะไอ้สนามสนามอะไรนะพุทธศิลป์น่ะ
พอได้อยู่พอได้
ตอนนั้นยังผมยังดีๆอยู่ อายุเท่าไหร่เองอะสาม สามสิบสี่สี่สิบสี่สิบอ่ะ ต้นๆอยู่ มันเลยเจอไอ้ทหารอ้วนๆวิ่งทหารตัวใหญ่อะ เขาคนทุกรูปแบบ
หมุนไม่เจอครับ
ไม่ได้
เรียบร้อยโดนโดน
เฮ้ยเอ้ยไม่กล้าเข้าใกล้ไอ้นี่เลยอะ
เออ
พี่คุณ ใกล้ๆเนี่ย
นะ
เบอร์เจ็ด
เจ็ด
พี่ต้องมีรถถุงมือติดรถไว้บ้าง
เบอร์เจ็ดเกงกูอ่ะ
เออผมผมไม่ใช่แค่ถุงมือหรอกตอนนี้กำลังเล็งหาประตูด้วยมีใครไหมพี่ที่ว่า เฮ้ย
แล้วนะ
ไปดึงเข้ามาเขาจะด่ากูอีกมึงก็ชอบเป็นอย่างนี้กันกูก็ถูกด่า
พูดเล่น
ประตู
พูด
ไม่ถ้า
เราตอนเนี้ย
เล่นพี่
เอาถุงถ้ามีถุงมือจะได้ช่วยกันเล่นได้ผมก็
ไม่ใช่ถ้าถามว่าเราเรามีประตูอยากเล่นอย่างเงี้ยก็มาได้ทีเนี้ยตอนเนี้ยเราเข้าใจทางออกแม่แกไม่ค่อยดี แกไม่มาอย่างเงี้ยเรา
ได้ประตูผมอ่ะ
คือเราอะไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ทีนี้ว่าถ้าเรามีมีไว้
ชานนท์
เผื่อมัน ทันไม่มา
ไม่ถ้าถ้าถ้าไปแข่งโอเคแต่ถ้าเล่นซ้อมกับประตูนี่แหละเออเป็นประตูให้ได้
เจ็บแล้วระวังเจ็บระวังเจ็บ
วิทูลไงวิทูลไง
เฮ้ยแต่เอ๋เป็นเหนียวเว้ยวันนั้น
เคยเป็นอยู่พี่
เหรอ พี่ไม่ไหวมันไม่เคยเป็น
วิทูลวิทูลไงประตู
โอ้ไม่เอาไม่ได้พอให้เป็นประตูปั๊บเดี๋ยวหน้ามันงอไอ้ไอ้นั่นนะ
ตำแหน่งเก่าเขา
ฮะ
ตำแหน่ง
ไอ้ตูนมันตำแหน่งมันนะน่ะ
ตำแหน่งเก่าใช่อยู่พอไปเล่นหน้าแล้วไม่เอาดิ
ตั้งแต่มันสมัยเด็กๆอ่ะ
รู้ไหมว่า
เออ
สมัยเด็กๆอ่ะ
เมื่อก่อนเคยเป็นตัวประกอบพอวันนี้มันเป็นตัวจริงมันจะไม่ใช่แล้วนะ
แล้วมันเป็นเหนียวแล้วนะ แต่พอ พอพอเจ้ามาเล่นพอเจ้ามาเล่นได้เล่นตำแหน่งที่ว่า
ไม่เก่ง
ได้ได้ได้เล่นได้ไงอ่าทีนี้พอให้ไปเป็นประตูจำได้ไหมกรณีที่ไปเล่นคลองหาดที่เราแพ้
อ่าได้ยิงได้อะไรเออ
คือเหมือน พอบอกว่าประตูก็ดีพี่เอกอะแกก็โทรมาว่าญาติแกเสีย
ไม่ต้องคลองถอย
จำได้
เดี๋ยวพี่เอาจากยืนแค่ยืนหลังคู่กันกับเป้ยคนเดี๋ยวทะเลาะกันสองคน ไม่ให้เล่นหน้า
เราก็เลยนี่แหละ
แต่มันไม่อยากเล่นให้มันออก ไม่ต้องให้มันลง
แล้วแล้วนักกีฬาเราอ่ะแบบต้องต้องเอาใจด้วยนะ
เล่นไปเถอะอายุขนาดนี้
ได้มันก็ได้แต่ที่กับทีมใช่ไหมเอ้ย่ทีมในเมื่อมันไปแล้วเออทำ
ใช ก็เอาทำเพื่อทีมดิเออ
พูดง่ายๆมันปล่อยให้ไหลเข้าคิดดูอย่างคือระดับอย่าง
ไอ้ตูนเป็นเหนียวสมัยเป็นเด็กอ่ะมันเล่นเป็นประตู
แต่มันอยากไม่อยากเป็นแล้วเราไปเอามันเป็น
ไอตอนไอตอนไปทำงานกรุงเทพอะไม่ไม่มีตำแหน่งจะลงอะเป็นผู้รักษาประตูแกไม่บ่นเลยนะไปแข่งเดิมพันแข่งอะไรอยู่สนาม ดารักเนี่ย
สวยแล้วลูกสวยแล้ว
แกแก
สวยอ่าสวย
แกไม่เคยบ่นเลยเพราะว่า จานที่จานแล้วก็คือเขาเล่นเข้าระบบไงแล้วแกคือ คนเหนือพ่อเลี้ยงอ่ะ เออเลี้ยงลูกพ่อแล้วจะจ่ายเพื่อน
แล้วถ้าคนใต้อ่ะ
จะจ่ายเพื่อนตอนลูกจะตายอ่ะนั่นแหละ
แล้วถ้าคนใต้อ่ะ แล้วถ้าคนใต้อ่ะ
คนตาย จะจ่ายเพื่อนจะจ่ายเพื่อนตอนตอนว่าลูกตายอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเพื่อนเพื่อนมันเสียจังหวะไปแล้วเออ
มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกว่าคุณเลี้ยงไปแล้วเขาก็คิดว่าคุณต้องไปเองหมดแหละ
ก็เลยเขาเขาเขาเลยเอาแกไปเป็นผู้รักษาประตูแต่แกไม่กล้าบ่นไม่บ่นด้วยเล่น ก็ดีกว่าไม่ได้เล่น
จริงแล้วถามว่า น้องมาเล่นหน้ามันเล่นดีไหมมันก็เล่นดีนะแต่ถามว่า
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
แต่บอกว่าตำแหน่ง
มุมธงมุมธง โอ้ยน่าเจ็บ อันตรายมันเร็ว ถ้าถ้าไปแข่งโดนเตะ
ไม่ยังไงพวกเขาก็ไม่
ไอ้พวกเขาเตะได้อยู่
ธรรมดา แข่งน้อง
แต่เล่นกันดีจริงๆนะสีเหลืองสีฟ้าเนี่ย เคาะกันดี
ยืนยันตะเปิยว่าไอ้ตะเปิยแกชอบกดดันเคเคเลยไม่กล้าเล่นเท่าไหร่
ขอบอลขอบอลอย่างเงียบอย่างเงียบเล่นบอลอย่างเงียบ
เคพูดดิ
เล่นบอลเงียบไปเงียบไป ว่างแล้วก็ขอว่างขอ
เอาเป็นที่ระลึก ครั้งหนึ่งเออได้ ที่ต้มยำ
เคบังเคบังเฉยเคบังโอเคเดินมา
ไปวิ่งไอ้เนี่ย ครอบครัว
ถอยถอยเคถอย
ถอยไปถอยไปนั่นแหละ
เสื้อมันจะเหมือนกันใจหาเสื้อไอ้เป้ยกับเขา
ได้มาถ้วยหลาเลยได้ตังค์อีกได้ตังค์อีกเท่าไหร่นะสองพันป่ะ
ตุ้ยห่วง
ตะเปิย
ทีมนี้เขาสีน้ำเงิน
ไม่แล้วไม่พอตะเปิยแก
ทีมพี่ตุล
ใช่ใช่
วิ่งไปไล่อย่างเงี้ย
เออ
เสียตัว
เขาสีน้ำเงินอยู่แล้วเรา
น่าจะเก่ง
เออเราต้องสีส้มเหมือนเดิมทุกแมตช์
ผมบอก อ่าถามว่าที่ทำเสื้อสีส้มไม่ใช่ว่าชอบนะพี่แต่แบบ
ไม่เหมือนใคร
มันไม่เหมือนใครเออ
ไอเราก็ไปเล่นร่วมสนุก
เรารู้แล้วมันมันเป็นคนอะไร
แล้วไม่ต้องมาใส่เยอะด้วย
ไป ที่ได้ต้องเอาไป
ก่อน ระวัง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 
ขาบังเอาขาบังพอดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไงนี่เจ้าไอโบ
ก็ดีกว่าคนเล่นเนื้อถามว่า น้องมันเล่นหน้ามันเล่นดีไหมมันก็เล่นดีนะแต่ถามว่า
เล่นไปเล่นไปเล่นไป มุมตรงมุมตรง อุ้ยน่าเจ็บ อันตรายเลย
มันไม่แน่หรอกบอลมัน
น้ำพริกอะดิ
ดึงมาใส่ด้วยกัน
น้ำพริกอะดิ
ผมไม่ได้มี
ไม่ก็
ใครมา
เผื่อ
ก็ดูมันเลทไซส์เลทด้วยกันอยู่แล้ว
วันที่อะไรนะวันที่เก้าเสาร์เสาร์หรือว่าเสาร์หรืออาทิตย์
โอ้
อ๋อเสาร์เวลาเดิมเนี่ย
เดียวฮะ
เตะได้กี่โมง
วันอาทิตย์
อ๋อเตะวันอาทิตย์
อ่ามีค่าสมัครหนึ่งพันนะพี่ เพราะว่าพี่ยิมก็จะออกคนเดียวไปพัน
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ผมยังไม่เดินสองยี่สิบ
โอ้ไม่
โอ้โหตาตาม
เหรอ
ฮะ เล่นผมแล้ว
หยอกหยอกครับให้กันหน่อย
โอ้ยิงแบบนี้
เพื่อกรรมการโดนไปสอง
ยี่สิบ
โอ้ตาตาม
เหรอ
โอ้ยิงแบบนี้
ให้กันหน่อย มันสี่ทีมใช่ไหม
แล้วสองพันนี่กี่คน ต่อคนหรืออะไร
เปล่าสามคนสองคนแล้วแต่สองคนสองคน
สามคนสองพันโอ้ยถูกไม่แพงหรอก
ประมาณสองคนใช่ไหม
คนวิ่ง
เออเออ
ไม่แต่จริงอะบอลมันสี่ทีม บอลมันไม่ได้นานบอลมันแค่แป๊บเดียว
แต่แต่มันแข่งได้
อันนี้ผมพูดตามตรงนะถ้าผมเอาน้องมาจริงๆอ่ะคือพันครึ่งพันเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว
ตัวตัวหลังพี่ตัวหลัง
เอาใครไอเล็กให้เอาไอเล็กให้
แต่ทีเนี้ยดีดีแล้วล่ะแต่ยังยังเฮียบอยพูดอะก็ถูก
ไม่ต้อง
แต่แต่ถามว่า
แต่
ก็ก็หนัก
แต่ไม่ใช่คนคนนอกแถวนี้คือคือไม่ใช่เป็นกรรมการชุดนั้นนะเป็นกรรมการชุดครู
แต่ถ้าว่าเขามาเขาก็ต้องไอ้นั้นเนาะธรรมดา
เป็นชุดครูไอ้ชุดครู
แต่ถ้าว่าช่วยๆเนี่ย
ครูนั่นแหละ
แค่แป๊บเดียว
พอมานู
แถวโรงเรียนนี้ ให้เขาหามา จับก็
ไม่ถ้าสักพันหนึ่งถ้ายังสนามยังยังเหลือหน่อย
มีเราก็ต้องวุ่นวายครับ อยากอยากเตะวันเสาร์แต่
แค่ขวา ครับ
ที่ ที่ออมแกบอกว่า บอกว่า วันอาทิตย์อันนี้ผมจัดไม่ลงหรอก
อ๋อสามเอที่มาซ้อมกับเราไง
เออเขาจะมาเขาจะมา
อ่า
เขาก็มี
เขาจะมาเล่นด้วย
นะ
อ่าก็ก็ก็เนี่ยแหละก็เลยเออเอาเอาหน่อยนะเนี่ย เดี๋ยวเราต่อไปเขาว่ากัน
ต้อง ต้องลาต้องลาวันจันทร์ลา
ก็ว่ากันไป
ตอนสี่ทุ่มไงกว่าจะเลิกดูดิพี่
ผมว่ามันไม่เลิกหรอกผมว่าจะนั่งกินเบียร์นี่แหละ
<laughs> แล้วผมไปกรุงเทพตีสาม
ผมว่าจะนั่งกินเบียร์นี่แหละ
วังเย็นก็ไม่มีใครของผมมาจริงๆก็มีเฮียโก้กับพี่อ๋อสองคนที่จะมา
นั่นแหละก็
เออก็สองคนนั้นแหละเพราะว่าเขาก็บอกว่า
พอพี่ตูนบอก
คือตัวเขาก็ไม่มีมันเพราะว่าตัวเขาจริงๆที่มาเล่นกับเรามันก็มีแค่สองตัวสามตัวแค่นั้นเอง
คุณบอกเออพอพี่ตูนบอกผมก็เลยลองจะจะจะพาพวกคุณพาไป
เออเพราะว่าวันนั้นคุยกันว่า ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขาโอเคไหมจริงๆเขาน่าโอเคเพราะว่า คือจริงๆอย่างเงี้ยคือสิ่งหนึ่งที่คืออะไรรู้ไหมเฮียบอยจะได้ใจของนั้นคือหนึ่งอย่างน้อยเขาจะมองว่าเฮ้ย
เขาเขาก็เป็นลูกค้าเราอยู่แล้ว
เขาก็มองเราอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขามาเล่นแบบอย่างที่ผมพูดถึงว่าหนึ่ง ถ้าพูดถึงการตลาดคืออย่างเขามาเล่นกับเราอยู่ประจำใช่ไหมถ้าเราไม่เชิญเขาเลยเนี่ยมันจะดู อ่าเหมือนว่าเฮ้ยเรามีอาวุโสอยู่ทำไมไม่เชิญอะไรความคิด
เพราะใช่ ที่ผมกล่าวว่า ผมเชิญเพราะว่า
อ่าผมเข้าใจผมเข้าใจเฮียบอยที่เฮียบอยพูดอ่ะ
ที่จริงๆแล้ว มันมีอีกเยอะมันมีอีกหลายละอีกหลายชุด
อ่าใช่ใช่อีกหลายรายการ
แล้วก็ผมใจผมอ่ะผมอยากได้ทีหนึ่งทีสองของแต่ละชุดอ่ะมาเจอด้วย ถ้าเป็นสวมีเยอะนะถ้าผมสมมติสวชุดนี้ผ่านแล้ว
ครับครับ ครับ
ต่อไปสวชุดใหม่มา แล้วก็ชุดที่สองมาเจอกันอีกทีนึง ก็อยากดู
ค่อยๆคัดค่อยๆคัด
เราค่อยคัดเล่นกันเอง
ใช่ใช่เราเราค่อยๆทำไป
อ่าค่อยๆคัดไป
ต่อไปอ่ะ
ไม่ไม่ต้องทำเยอะ
คือ คือตรงเนี้ยเราเล่นกระชับมิตรเป็นสายสัมพันธ์กันแต่ถ้าต่อไปคือเฮียบอยต้องลงเป็นอย่างนี้เลยครับผมผมพูดนะหนึ่งเป็นเลท
ค่าสนามหกสิบบาท
ถ้าเป็นเลทมันจะไม่ทะเลาะกันในเรื่องในเรื่องการที่แบบว่าเฮ้ยสมมติว่าเรานะถ้าเราพูดไอ้ไอ้กรณีนี้เรายกไปแล้วนะแต่เรายกไปไม่เป็นไร
อะไรพี่ ผมเนื้อบ้านผมก็ปลาหมึกอ้าวแล้วไม่ต้องกินเอาเลย
เห็นไหมอย่างเราเห็นไหมอ้อนโดน
เต็มเลย ไม่ชอบมากที่ไป
ผมเล่นวันนั้นไอ้จ่านั้นก็ไปนะ
ทะเล ไปก่อช้างมาไปหาลูกค้า
ที่เล่นอยู่หนองโควิดผมไปแล้วผมก็ได้แชมป์มา
เขา
ไอ้จ่าชื่อจ่าอะไรมั้งเมื่อก่อนที่มาเล่นกับทีม
เขาเปิดเองเขามีรีสอร์ทให้ลูกค้าผมบอกโอ้ยบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมไปเที่ยวนะ
เฮียบอยอ่ะที่มันที่มันเหมือนทะเลาะกับหลงไปแล้วมันแยกไปอ่ะ
ได้เลยมาเลยโทรโทรจองเจ๊เลย
ชื่อจ่าอะไร
ดูทิศ
ไอ้อะไรอ่ะที่มันเป็นจ่าน่ะจ่าจ่าทหารน่ะที่มันอยู่คุม
หกร้อยคืนหกร้อย
อ๋อ
อยู่กับพวกไอ้หลงอ่ะมาก่อนเนี่ยเออเออจ่าหน่วย
อ๋อไอตัวน้อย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 
เออหน่วย
เออก็ไปเจอกันก็ไปเจอกันอยู่หนองโควิด มันก็ยังเข้าไปยกมือไหว้ผมบอกว่าเอ้าเนี่ย ทีนี้ออนเขาถอนคืนไปมันก็ไม่รู้มันไปรายการนี้ผมไปไปรายการผมนะรายการเนี้ย
แล้วอ้อนไปไหน
ที่สนามนั้นโดนด่าเลย เหมือนเหมือนกับว่ามันมีการทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยอะไรมั้งอะไรเงี้ยเออเราก็เลยไม่เหมือนลักษณะว่าออนเอาแต่สี่สิบไปไปลงเลยอะไรเงี้ยอ่าประเด็น
คนไหนไม่รู้ ไม่แต่แต่แต่ก่อนหน้านั้นน่ะคือ
เราก็เลยไม่รู้อ่ะทั้งเขาก็มีแต่ไม่รู้เนาะ
คือ ไม่แต่ปัญหาคือเขาเขาน่าจะ
เออเราก็เลยไม่รู้ว่าเขายังไงวะ
จำกัดหรือเปล่าหรือ
อ่า
ไม่รู้ เขาน่าจะกำหนดนะแต่ของเราอ่ะเราแจ้งมาเลยว่าสี่สิบบวก
อ่าใช่สี่สิบบวกไปอย่างเงี้ยคือเราแจ้งแล้วคุณใหม่มามีแต่อย่างนี้แหละ
ของผมก็เห็นเห็นแน่
เห็นเห็นแน่นอน
ผมก็เห็นแน่
ครับ
ก็อย่างเงี้ยคือผมแค่อยากมาเตะเฉยๆไม่ได้แบบอยากจะแบบเอาถ้วยอะไรไม่ได้
แน่นอน เออ ผมก็บอกว่าไม่ได้หรอก
เฮ้ยยิงยิง
เพราะว่า
มี มีบอลไปทำให้นักเตะพิการบ้างไหม
เนี่ยพิการเนี่ยดูดิ
ดีแล้วเนี่ยพิการนี่ก็พิการ
มึงก็พิการเนี่ย
เอ๊ะ
นี่พิการครับ
พิการเนี่ยดูเลย
เก่งเก่ง พิการไม่เกี่ยวหรอกมึงดูกูแก่ด้วย
อันนี้ก็พิการพี่
กูไม่พิการกูก็แก่
พิการ
แล้วพอดีทำทำถ้วยมาหนึ่งถ้วยแล้วก็เลย ที่ทำถ้วยถ้วยมามาพร้อมกันเลย
แล้วแล้วเด็กเป็นยังไงครับ
ทำถ้วยเด็กมาด้วยเลยแล้วเลยมาพร้อมกันสองถ้วย
เออ แล้วแล้วตองมันว่าไง
เราต่อ ก็ไม่รู้ตองแต่ตอง
ยังไม่ได้คุยกับน้องมาเลย
คุยแล้วเห็นแต่ตองบอกว่ายังไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนเออไอไอบีมันก็ไปบน
ไอ้บีมไปเรียนแล้ว
ไปเรียนแล้ว
สั้นเลยสั้นเลย
แล้ว แต่มันก็ไม่มีเพื่อนไงผมก็ถึงบอกว่าค่อนข้างจะยากคือว่าถ้า
จะได้
เพราะของผมก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วจริงๆเฮียบอยก็เห็นว่า
ไอ
ถ้าเด็กอะตอนเนี้ย จะมีไอ้ตองกับไอบีมสองคนเออ
ไอ้แซกไปไหนไอ้แซกไอ้แซกไปไหนล่ะ ไอ้นั่นมาเล่นแป๊บๆไปอีกแล้ว
ไอ้น่าไม่เอาเลย เอาเลย
มันมาเล่นแป๊บไปแล้วเหรอ
ก็แล้วพ่อมันก็คงจะปล่อย
ไอ้ไม่รู้แต่ว่า
ไอ้คิมก็ย้ายไอ้ไอ้คิม
จริงๆมันเล่นดีนะมันเล่นบอลกันดีนะพวกเนี้ย
เล่นดีไอ้แซกเล่นดีไอ้แซกก็เล่นกับลีโอสมัยก่อน
ไอ้คิมก็ไอ้คิมก็ไปทำงานอยู่โคราชแล้ว
เล่นบอลดีจะตาย
เออ
ไอ้คิมมันเล่นดี
มันเล่นบอลกันดีเนี่ยสามสี่คนมันเมื่อก่อนมันอยู่ด้วยกัน
ทีมเดียวกันเนี่ยทีมเดียวกันทีมไอ้ตองอยู่นะ
เรื่องของเรื่องคืออยากจัดให้แบบไม่ไม่เกินยี่สิบ ให้เด็กให้เด็กพวกนี้มันเล่นกันเนี่ยไอเด็กไอเด็กไหนวะที่มาเนี่ย
อืมได้ได้ครับอยู่ ครับ
ไอ้มิน
ผมก็ว่าจริงๆอ่ะ
มีทีมไหนบ้างอะตกลง
เนี่ยมีหนองเสม็ดมีเนี่ยแถวๆนี้เลยทั้งนั้น
ตีใช่ไหม
อืม คือจะเอาแค่แค่เด็กๆเล่นกันไงเพราะว่าเด็กมันชอบมาส่งไปส่งแข่งกับผู้ใหญ่
เข้าเฉยเลย
แล้วก็แพ้ แล้วก็โดนผู้ใหญ่
ใบเหลืองใบแดงอยู่แล้ว
ได้ได้ เดี๋ยวงั้นผมเอาทีมหนึ่ง
มีใบเหลืองใบแดงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีมหนึ่งไอ้ไอ้เนี่ยสีเศร้าอ่ะ
มีสองใบเหรอพี่
อ่าราชวินิตมัธยม
มาเตะเลยอ่ะ
คนละสองใบ
เอา
เรียกมาเตะเลยอ่ะ
โอ้ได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 ้
เพราะว่าจ่ายค่า
ได้ได้
เอาไป
ได้ไหม
ได้อยู่พี่ ไม่ได้ไม่ได้ก็เพิ่มเอา
อยากติดเลย
ผมเพิ่งบอกว่าวันที่สิบแปดผมไปสอบที่กรุงเทพวันเสาร์อ่ะ แล้วก็วันวันวันที่สิบเก้าผมจะไปดูไปแข่ง
โดง่ายโด
แต่ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปผมแม่งรถคงเข้าไม่ได้
คนคนเยอะคนเยอะ
คนเยอะแน่แหละธรรมดา
แต่ที่มันมันมันเป็น
ธรรมดาบอลบอลเป็นบอลอย่างนั้นมันต้อง
ทางเข้าทางแคบด้วย
แต่ตรงนั้นมันแคบเนาะเรื่องการจอดรถจอดอะไร
สอนซื้อเด็กน้อยอ่ะ
อะไรนะ
สอนซื้อเด็กน้อยรับงานเลย
เนี่ยผมถึงบอกว่า
เอาเด็กไปเล่น
มองนะอันนี้ผมผมไม่ได้
ไปไปบ้านตับ มันเรียนใช่ไหม
บอย เนี่ยบอยน่าทำ
สวย
ไม่ฮะไอเด็กสมัครเรียนเซเว่น
เรามีสนามอยู่แล้ว น่าทำ หาสปอนเซอร์เหมือนเขายังหาผมว่าเฮียบอยไม่เกินไม่เกินกำลัง
ทำมาเลย อันนี้มีสาขาอะไรพี่
อ่านั่นแหละแต่แต่แต่
ฮะ
หนึ่งค่าสมัครค่าสมัครก็เกินแล้ว
มีแค่ขาเดียว ขาปีกไง
เห็นไหมครับค่าสมัครเขาเขาค่าสมัครเท่าไหร่นะพี่พี่
เรียนฟรี
จบแล้วทำงาน
ผมพี่มากับเรียน
หมื่นหนึ่ง
เซเว่น
กับผมบ้ากับพี่เรียนฟรีหมด
ถามว่าหมื่นหนึ่งรับกี่ทีม
อายุสิบห้า
จบแล้วทำงานเซเว่น
สปอนเซอร์ก็คุ้ม ผมบอกเลยถ้าได้สปอนเซอร์นะ
ก็ได้เงินเดือนเลยมีไม่ต้องไม่ต้องวิ่งหางาน
ผมบอกเลยว่า ที่เขาจัดเนี่ยเขาไม่ขาดทุนนะครับ
มี ไม่ต้องวิ่งหางาน
ผมมองแล้ว
ไม่มีใครขายทุนหรอก
คนจัดเองไม่มีขาดทุน
ไม่ต้องไปสมัคร
มีแต่ผมไม่ขายทุน
<laughs> ผมต้องบอกกันคือถ้าเราจะ
ไม่มันต้องไอไอคนที่อยากจะจัดหาสปอนเซอร์มา
พวกพี่ก็ทำอยู่
กี่กี่ทีมพี่พี่จิม
สิบหก
สิบหกทีมแสนหก
สปอนเซอร์เต็มหมด
ตัวที่หนึ่งแสน
ที่หนึ่งหนึ่งแสน
ที่สองสามแสนเนี่ยสองสามแสนสองแสน
อ่าที่สองสามหมื่น
เขาหา
แสนอ่าแสนสอง
สามหมื่นสามหมื่นเออ
ไม่แสดงว่าเขาหาสปอนเซอร์ได้เก่ง
แล้วสปอนเซอร์แต่ตรงนั้นสปอนเซอร์เขาได้เยอะเชื่อดิ
สามแสนสาม เยอะ สปอนเซอร์ไอ้วัดมันไปขอ
นั่นไง
อบจ ขอ
ยัง
ขอ
ไปขอเรียบร้อยแล้ว
ไงก็เออ
ขอบ้านใหญ่
แล้วก็ไอไอถ่าย YouTube มีคนเข้าไปดูอีกเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มันได้จาก YouTube นี่แห่ละ
ใช
ไม่ได้อะไรเลยได้ YouTube
ถึงบอกว่าผมว่าศักยภาพเฮียบอยไม่น้อยหรอก แต่อยู่ที่ว่าเฮียบอยจริงๆของเฮียบอยทำหนึ่งการที่จอดรถ
จะเปรียบ
อ่ะ
ไอทางนั้นน่ะทางนั้นเขา
มันจะได้เปรียบกว่าถ้าเราจะทำคือการตลาดนะผมผมพูดถึงการตลาดเออเอาเอาคนตรงไปตรงมา
ทางเนี้ยสุดยอดแล้ว
จริงๆมันดีกว่า
ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งมากพี่คุณผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่
ถ้าทำให้มันนี่ เอาน้อย
ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย
มันวุ่นวายนะมัน
แต่ถ้าได้ผมตอนนั้นเออมัน
แต่
วุ่นวาย
วุ่นวาย
ไม่
ผมตัดแค่นี้เพราะ
อ่าใช่แต่ถ้าอย่างนั้นอ่ะคือมันต้องมีทีมงานมันต้องไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องวาง
ผม ผมผมผมเลือกที่จะจัด ผมผมเลือกที่จะจัดสี่เป้าไง โอเคไม่ไม่บอลจัดสี่เป้าพอ
อย่างนั้นอ่ะเขาวุ่นวายวุ่นวายจริงแล้วก็
สนามนี้ถ้าเกิดบอลจับบอลแสนนะอ่ะสมมตินะ แม่งเหลือแค่
เอาน้อย
วุ่นวายนะวุ่นวาย
แต่ไม่ อ่าใช่แต่ถ้าอย่างนั้นอ่ะคือมันต้องมีทีมงานมันต้องไอ้นู่นไอ้นี่ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องวาง
อย่างนั้นอ่ะเขาวุ่นวายวุ่นวาย แล้วก็
สนามนี้ถ้าเกิดบอลจับบอลแสนเนี่ยอ่ะสมมตินะ แม่งเหลือ